นะครับเด็กๆเรื่องต่อไปนะครับเด็กๆก็เป็นเรื่องที่นักเรียนเคยเรียนมาบ้างแล้วนะครับหลายๆคนนะครับ นะครับ ทีนี้ครับคือเรียกว่าอะไรครับ push switch จริงๆตัวเล็กมากครับดูนิ้วคุณครูดิ นะครับอันนี้เวลาต่อจริงๆเนี่ยให้นักเรียนดูนะครับคือมันเป็นสี่เหลี่ยมไงนักเรียนก็จะไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวซ้ายตัวขวานะครับ ด้านไหนมันแบ่งข้างกันอยู่นะครับให้นักเรียนพลิกนะครับพลิกดูใต้นะครับ นะครับ โอเค นะครับ นะครับดูแบบนี้ ถ้านักเรียนเห็นว่า ตัวเลขนะครับกับตัวหนังสือนะครับ มันแยกกันอยู่นะครับแบบชั้นบนชั้นล่างอย่างเงี้ย แสดงว่าข้างนั้นนะคือคนละข้างกันคือการแบ่งวงจรนะครับคนละข้ามฝั่งกันแล้วนะครับนะ พอคนละข้ามกันฝั่งกันเนี่ยเวลาเราใส่นะครับเราก็ต้องไหมครับ อยู่คนละข้างกันแบบนี้นะครับก็คือให้รู้ว่าถ้าเมื่อไหร่เจอตัวหนังสือตัวเลขเนี่ยมันคือคนละฝั่งกันนะครับวงจรจะต้องถูกตัดด้วยคนละฝั่งแบบนี้นะครับนักเรียนก็พลิกกลับให้ดีๆนะครับนะ คราวนี้มาดูกันนะครับวงจรเป็นแบบนี้นะครับดูวงจรนะ อย่างที่คุณครูบอกครับลูก สวิตช์เกิดมาเพื่ออะไรครับ ตัดสายไฟถูกไหมครับ ตัดนะครับดึงออกไปปุ๊บ ก็คือ ถูกไหมครับ ดับนะครับดับ LED ตรงนี้ดับนะครับดับตัวนี้ตัวไฟเลี้ยงนะครับไม่ต้องไปสนใจนะครับไฟดับคราวนี้ถ้าเราไม่ใช้สวิตช์เนี่ยเราก็ต้องเสียบเข้าเข้าออกออกบ่อยๆถูกไหมครับนะครับคุณครูก็จะมาเสียบนะครับอย่าลืมนะครับดู แบ่งข้างให้ดีๆนะครับแบ่งข้างให้ดีๆนะครับ ข้างนี้นะ คนละข้างนะครับจิ้มลงไปนะครับ จิ้มลงไปปุ๊บนะครับ ตัดสวิตช์ถูกไหมครับโอเค คราวนี้ด้านหนึ่งนะครับที่มาจากกราวก็คืออยู่ด้านหนึ่งนะครับอยู่ด้านหนึ่งรอเลยนะครับด้านหนึ่ง นะครับแบบนี้ ด้านหนึ่งจากกราวนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับมันก็ต้องมาคนละสะพานคนละฝั่งกันนะครับ แบบนี้ จิ้มไปวิ่งไปหาใครครับวิ่งไปหาสะพาน อีกหนึ่งฝั่งนะครับแบบนี้ จิ้มลงไปปุ๊บ นะครับแบบนี้ นะครับโอเค เดี๋ยวเสร็จแล้ว เห็นไหมครับต่อเสร็จแล้ว นะครับ เมื่อต่อเสร็จแล้วนะครับสะพานมันก็ทำแล้วไฟก็จะไม่ติดนะครับ แล้วยังไงครับลูก ก็เวลากดปุ๊บสะพานไฟก็จะเชื่อมหากันเห็นไหมครับ ไฟก็จะ ติดนะครับนี่แบบนี้นะครับเป็นวงจรแบบที่เรียนใน Tinkercad นะครับนะโอเควันนี้ จบไปกันเท่านี้นะครับจบกันไปเท่านี้